สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทัวร์เซิร์ฟผมนะครับ ก็เซิร์ฟผมก็เป็นเซิร์ฟ MC Team Fortress หรือเปล่าวะ น่าจะใช่ โอเคดูเลยทีมฟ้า ลองเข้าไปทีมฟ้าเจ็บอะไรเนี่ย ก็เลือกตามใจคุณเลยว่าจะไปทางไหน อู้อันนี้หมอ อันนี้ เฮวี่ สไปน้ำเงิน อ่ะ ช่างมัน ถ้าจะไปสู้ก็ต้องไปประตูวับนี่ ประตูวับนี่เข้าไป ก็จะมีลานต่อสู้นะครับ ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วไงต่อ บางคนถามทำไมไม่ game mode อ่ะเดี๋ยว game mode ให้ดู อ่ะเซิร์ฟกูยัง เอาชิบหายแล้วมึง เอา ครับก็มีแค่นี้ แต่บางตัวอาจจะมีของเทพก็ลองเล่นกันดูเองนะ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย